พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เวลาที่รู้สึกว่าพระเจ้าทรงอยู่ไกล สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ได้ถวายปัจจัยส่วนทรัพย์เข้ามาเพื่อที่จะให้เราสามารถขับเคลื่อนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ไปได้อย่างราบรื่นนะครับเหมือนที่ทราบกันนะครับเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆโดยเฉพาะค่ากินค่าอยู่ค่าครองชีพได้ถีบตัวสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับค่าอาหารสดผักสดเนื้อสดอะไรต่างๆนั้นก็แพงมากจริงๆนะครับเราดูแลเด็กอยู่ที่นี่เจ็ดสิบคนก็คิดดูก็แล้วกันว่านะครับว่าค่าใช้จ่ายต่อรายวันที่จะเพิ่มขึ้นนั้นจะมากขนาดไหนและเด็กๆก็อยู่ในช่วงที่กำลังกินกำลังนอนนะครับทานเท่าไหร่ก็ไม่พอบางทีเราก็ต้องใช้ระบบในการที่บอกว่าวันนี้เรามีกับข้าวจำกัดขอได้ทานคนละหนึ่งรอบเท่านั้นขอเด็กๆแต่ละคนที่จะไม่มีการเติมรอบสองอะไรแบบนี้นะครับแต่บางวันถ้าเรามีกับข้าวมีข้าวมีอาหารเพียงพอเราก็ให้เด็กได้เติมกันอย่างเต็มที่สองรอบสามรอบก็เป็นไปตามจังหวะในช่วงที่เรามีอาหารมีอะไรเพียงพอนะครับดังนั้นขอบคุณมากๆที่ท่านระลึกถึงเราแล้วก็ได้ห่วงใยสถานะความเป็นอยู่ของเรามาโดยตลอดนะครับและต้องขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับมีพี่น้องของเราคุณบีจากกรุงเทพมหานครได้ติดต่อมาแล้วท่านได้ส่งอุปกรณ์ต่อพ่วงสำหรับคอมพิวเตอร์มาให้เราชุดหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็กๆในวัยเรียนนะครับเดี๋ยวนี้การพิมพ์การใช้งานต่อพ่วงอะไรต่างๆก็จำเป็นสำหรับการใช้ ในการเรียนประกอบการเรียนมีการทำรายงานมีการพิมพ์เอกสารนะครับซึ่งที่เรามีอยู่มันไม่เพียงพอเด็กต้องต่อคิวต้องรอกันบางทีก็ปริ้นกันหลายรอบนะครับเครื่องพิมพ์เครื่องต่อเครื่องใช้ก็แทบจะไหม้กันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ระลึกถึงความเป็นอยู่ความจำเป็นจริงๆในพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ได้สนับสนุนกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าได้ทรงอยู่กับทุกทุกท่านตลอดไปทั้งครัวเรือนของท่านพันธกิจการงานหน้าที่อาชีพสิ่งต่างๆที่ท่านทำอยู่นั้นให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นสืบๆไปนะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจในวันนี้ได้เป็นคำถามสำหรับเราทุกๆคนเหมือนกันเลยนะครับคำถามนั้นถามว่า วันนี้คุณรู้สึกอยู่ใกล้หรือไกลจากพระเจ้า ทูลพระเจ้าถึงตำแหน่งที่คุณอยู่ น่าสนใจนะครับหลายต่อหลายครั้งผมเชื่อว่าเราต้องมาถึงจุดของความเป็นจริงในชีวิตนะครับเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นใครหรือรู้จักพระเจ้ามานานแค่ไหนบางครั้งเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพระเจ้าอยู่ไกลไกลเหลือเกินนะครับอธิษฐานแล้วร้องขอความเมตตาจากพระเจ้าแล้วเราก็ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเอาจริงเอาจังทุ่มเทกับพระเจ้าแต่ทำไมดูเหมือนว่าพระเจ้าเงียบกับเราเหลือเกินนะครับอันนี้เป็นความคิดที่มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนกันทุกทุกคนแม้แต่ตัวผมเองนะครับหลายต่อหลายครั้งก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาในเรื่องครอบครัวปัญหาในเรื่องพันธกิจการรับใช้ปัญหาในเรื่องสุขภาพร่างกายของเรานะครับบางทีก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าทำไมให้เราต้องแบกภาระเหล่านี้ไว้โดยที่มีแต่ความเจ็บปวดโดยที่มีความทุกข์ทรมานเมื่อไหร่จึงจะได้เห็นการทรงสถิตอยู่อย่างใกล้ชิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะมาอยู่กับเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าชีวิตของเราในเทียบเทียบความเขาเรียกว่าความชอบธรรมคงไม่ได้ครึ่งของโยบตามพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันนะครับดังนั้นขนาดโยบเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าครบถ้วนทุกด้านทุกมิติพระเจ้ายอมรับต่อหน้าซาตานเลยนะครับแต่ว่าเขายังต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนกับพระเจ้าอยู่ไกลแล้วอย่างเราเนี่ยความชอบธรรมไม่ได้ถึงครึ่งของโยบเลยนะครับแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ไม่ไกลจากเราได้อย่างไรผมคิดอย่างนั้นเสมอนะครับในชีวิตก็จึงทำให้มีความอดทนรอคอยพระเมตตาคุณของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนธรรมที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับอยู่ในพระธรรมโยบบทที่ยี่สิบสามนะครับเราจะศึกษากันในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเจ็ดครับพระธรรมโยบบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ดมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โยบตอบว่าคำร้องทุกข์ของข้าก็ขมขื่น แล้วโยบตอบว่า คำร้องทุกข์ของข้าก็ขมขื่นในวันนี้ด้วย มือของข้าก็หนักเพราะการร้องครวญครางของข้า โอ้ ข้าอยากทราบว่าจะพบพระองค์ได้ที่ไหน เพื่อข้าจะมาถึงที่ประทับของพระองค์ ข้าจะยื่นคดีของข้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และบรรจุข้อโต้แย้งให้เต็มปากข้า ข้าจะทราบว่าพระองค์จะทรงตอบข้าอย่างไร และเข้าใจสิ่งที่พระองค์จะตรัสกับข้า พระองค์จะทรงสู้คดีกับข้าด้วยพลานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือ เปล่าเลย พระองค์จะทรงฟังข้า ณ ที่นั้นคนเที่ยงธรรมจะสู้ความกับพระองค์ได้ และข้าจะรับการช่วยกู้ให้พ้นจากผู้พิพากษาของข้าเป็นนิจ ดูเถิด ข้าเดินไปข้างหน้า แต่พระองค์มิได้สถิตที่นั่น และไปข้างหลัง แต่ก็ไม่สังเกตเห็นพระองค์ ข้างซ้ายที่พระองค์ทรงทำกิจ ข้าก็ไม่เห็นพระองค์ ข้างขวาที่พระองค์ทรงซ่อนอยู่ ข้าก็ไม่พบพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบทางที่ข้าไป เมื่อทรงทดสอบข้าแล้ว ข้าก็จะเป็นอย่างทองคำ เท้าของข้าเดินตามติดรอยพระบาทของพระองค์ ข้าถือรักษาพระมันคา และมิได้หันเห ข้ามิได้พรากจากพระบัญญัติแห่งไพรพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าสะสมพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ไว้มากกว่ากฎเกณฑ์ของข้า แต่พระองค์มีพระทัยแน่วแน่ แล้วผู้ใดจะห้ามพระองค์ได้ พระองค์มีพระประสงค์สิ่งใด พระองค์ก็ทรงทำสิ่งนั้น เพราะพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ทรงกำหนดให้ข้านั้นครบถ้วน และสิ่งอย่างนั้นมากมายอยู่ในพระดำริของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าจึงหวาดผวาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เมื่อข้าตรึกตรอง ข้าก็ครั่นครามต่อพระองค์ พระเจ้าทรงทำให้ใจข้าอ่อนเปลี้ย องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงทำให้ข้าสะทกสะท้าน ถึงกระนั้นข้าจะไม่ถูกตัดขาดโดยความมืด แม้ความมืดจะปกคลุมหน้าข้าไว้ จบพระธรรมโยบบทที่ ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ด คุณผู้ฟังครับคำตอบของโยบนั้นเริ่มต้นโดยปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งว่า ตนมิได้กบฏต่อพระเจ้าและมิได้หลีกหนีพระองค์อย่างที่เพื่อนๆเขาคิดกัน ตรงกันข้ามโยบต้องการพบพระเจ้าเพื่อจะยื่นคดีต่อพระองค์และจะฟังพระองค์ตรัสตอบว่าอย่างไร โยบแน่ใจว่าพระองค์จะประกาศว่าเขาบริสุทธิ์พ้นข้อหาที่เพื่อนมนุษย์พากันกล่าวโทษ แม้ว่าโยบไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้แต่พระองค์ทรงเห็นเขา ทรงรู้ว่าเขาเป็นคนชอบธรรม และวันหนึ่งจะทรงประกาศความจริงนี้ให้คนอื่นรู้แต่เมื่อยังมาไม่ถึงวันนั้นโยบก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่เขาหวาดหวั่นว่าพระเจ้าอาจมีพระประสงค์ให้เขาทุกข์ยากต่อไปอีกนานและไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงน้ำพระทัยของพระองค์ได้ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ คุณเคยรู้สึกถึงความสิ้นหวังแบบที่โยบบรรยายในพระธรรมบทนี้หรือไม่ เราทุกคนต้องเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าพระเจ้าทรงอยู่ห่างไกลเหลือเกิน คำอธิษฐานก็ดูเหมือนจะขึ้นไปถึงแค่เพดาน ไม่ไปถึงไหนเลย ซึ่งต่างจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าซึ่งผู้เขียนสดุดีพูดว่า เป็นไปไม่ได้ที่เราจะหนีไปจากพระเจ้า และไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะพยายามซ่อนตัวจากพระองค์ เวลาที่เราไม่ต้องการพระองค์พระองค์กลับอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่เวลาที่เราต้องการพระองค์เรากลับหาพระองค์ไม่พบเลย ในพระธรรมตอนนี้นะครับโยบได้เตือนสติตนเองด้วยความจริงนั่นก็คือว่าแต่พระองค์ทรงทราบทางที่ข้าไป แม้จะดูเหมือนว่าเราหาพระเจ้าไม่พบ แต่พระองค์ทรงจับตาดูเราเสมอ พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยบ หากคุณทราบเรื่องราวในหนังสือนี้ คุณจะรู้ว่าในตอนจบนั้น พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์อย่างสง่างาม และทรงเปิดเผยว่า พระองค์ทรงฟังทุกถ้อยคำที่โยบและเพื่อนๆของเขาพูด สิ่งนี้เป็นจริงสำหรับเราเช่นกัน แม้จะดูเหมือนว่าเรามองไม่เห็นพระองค์ หรือสัมผัสไม่ได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ แต่พระองค์สถิตกับเราเสมอ และพระองค์ทรงวางแผนให้เรากลายเป็นอย่างทองคำ อาจจะเป็นเรื่องยากที่เราจะรอคอยพระเจ้าอย่างเงียบๆแบบโยบ แต่วันหนึ่งการรอคอยก็จะสิ้นสุดลง พระคริสต์จะเสด็จกลับมาอยู่กับเรา และเราจะไม่ต้องตามหาพระองค์อีกต่อไป ขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนั้นที่กำลังจะมาถึง และเราจะได้พบพระองค์ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อน ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
พระเยซูทรงแบกภาระแทนเรา ทรงรับทั้งสิ้นไม่ว่าหนักเบา พระองค์เป็นผู้ช่วยให้เรามีแรง อำนาจและฤทธิเดชทรงสำแดง พระเยซูทรงแก้ปัญหาทุกอย่าง ความยุ่งยากทรงแก้ได้ทุกทาง ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปัญญา ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปรีชา ทรงช่วยแบกความทุกข์รวมความโศกเศร้า ช่วยเราจนความทุกข์คอยบรรเทา แม้ว่าความทุกข์นั้นโตใหญ่เพียงไร สิ่งร้ายกลายดีโปรดทรงแก้ไข พระเยซูทรงแก้ปัญหาทุกอย่าง ความยุ่งยากทรงแก้ได้ทุกทาง ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปัญญา ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปรีชา ทรงช่วยคนเหน็ดเหนื่อยทำให้มีแรง พระเจ้าทรงช่วยให้เราเข้มแข็ง และทรงรู้ทุกก้าวที่เราต้องเดิน เมื่อเราทูลขอไม่ทรงห่างเหิน พระเยซูทรงแก้ปัญหาทุกอย่าง ความยุ่งยากทรงแก้ได้ทุกทาง ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปัญญา ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปรีชา พระเยซูทรงช่วยให้เราพอใจ โลกนี้ไม่อาจให้ความอิ่มใจ แต่เมื่ออัญเชิญให้ประทับภายใน แล้วเราจึงหมดความกังวลใจ พระเยซูทรงแก้ปัญหาทุกอย่าง ความยุ่งยากทรงแก้ได้ทุกทาง ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปัญญา ไม่มีสิ่งใดที่เกินพระปรีชา